Finger เจอ Star Finger ไหม Star Finger ต่อด้วยปึ๊บ โอ้โห เน้นๆเลยวะ ตายไหม อ่ะ มันคราวนี้จะเล่นตัวอะไรดี ตัวอะไรดีนะ เดี๋ยวขอดูขอเลือกก่อนครับว่าผมจะเล่นตัวอะไรดี ยังคิดไม่ออก หรือละเล่นโจทาโร่แล้วกัน แล้วเอา ตัวซับตัวอะไรก็ได้ แรงดีห้า เล่นเป็นทีม แล้วก็
残念ながら他の方たちは出番が来ないと思いますよ。
มา โจทาโร่ ผมชอบเล่นมากเลยโจทาโร่เนี่ย เล่นสนุกครับตัวนี้ ผมยังไม่ผมคงไม่ลบเกมนี้ทิ้งหรอกเพราะผมชอบนะ Star Finger เออหลบมาโดน ชึก หลบไม่ทันครับ โอ้โดนด้วยวะ โอเค โอ้เรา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  ปึ๊บ ปึ๊บ ไปเออโดนด้วยเหรอโอเค เฮ้ยเอ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย นี่เอาประคัดไปหนึ่งทีครับ ยังเล่นแบบงงๆกันอยู่ช่วงนี้ ทึบ ไม่หนีอ่ะทำไมไม่หนีวะ คงเขาเขาคงจะเล่นไม่เป็นนะ อุราอุรา อ้าวแล้วกูก็โดนงงโหเลย ชิบ Star Finger เจอ Star Finger ไหม Star Finger ต่อด้วยปึ๊บ โอ้โห เน้นๆเลยวะ ตายไหม อ้อคือเอาไม่เหลือซากนะครับผม ทีเดียวจอด เด็ดเคโจทาโร่เป็นยังโหดนะ เถื่อนมากโจทาโร่เนี่ย หาคนใหม่ดีกว่า คอมโบ เจอกูตบแน่นะครับ ไม่ข้ามเนี่ย มาดูกัน ผมจะตบให้ร้องเลย เฮ้ย อ้าว ยอมแพ้เฉย อะไรวะ เล่นเป็นกิมจอนะครับผม อย่าตบให้หัวทิ่มเลย มา Star Finger ไว้ก่อนไหมล่ะ โอ้หลบได้งั้นเลย โอเค
了解。こう。
เฮือ เฮ้ย เฮ้ย หลบไม่พ้น ฮึบ ฮึบ Star Finger โอเค
ナイスタイミング。覚悟しなさいな。えい。
เออ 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 เข้าไป
かかってきなさい。
โอ้ เคาน์เตอร์ดีวะ
甘いわね。
เคาน์เตอร์
むちゃくちゃにしてやりたい。
โอเค
歯を食いしばりなさいな。舌噛むわよ。ちんたらやってられないわ。こう。ちょっと本気出すわよ。
โอ้ซวยเลย โดน
一瞬よ。
ตายครับอืม
元に戻るとうまく手加減できなくて、大抵殺しちゃうから。
พลาดไปนิดเดียว ขอเก็บท่าไม้ตายไว้ก่อน ไว้ใช้ในยามจำเป็นแล้วกัน นี่ยังไม่ใช้
ほっ。
ทำไมกดไม่ติดวะ แม่งเน็ตกระตุก อืม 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 เนี่ยเป็นหลบแล้วก็โดนเลยครับ รอดูเชิงกันนะ ไม่เข้า ไม่เข้าแล้วกัน ฮึบ ไม่ไม่กันไม่ทัน โดนอีกแล้วไอ้ไคโอเคนมันเนี่ย เย็ดเป็ดเอ้ยต้องเข้าแล้ว โอเค เลยทันดีโอ ทันดีโอลุย แม่งเอ้ย จับได้ไหม อ๋อสวยเลยวันนี้ The World โอเค
止まった時の中は一人、このディオだけだ。
อืมเจอทันดีโอกูหน่อย อือโอเคเสมอกันละ มา เมื่อกี้โจซาโร่เจอดีโอหน่อยเป็นไง ดูดเลือดจุ๊บจุ๊บ อืม หลบกูจะหลบแล้วผมหลบจะหลบแล้วผมไม่ทันแม่งเลย
ナイスタイミング。
ไม่ดีนะไม่โดน
完全なるとどめをチェックメイトだ。
อืม
ナイスタイミング。
เสียงโดนเลย
まだまだ。
โดนไหมเนี่ย โอ้ไม่โดน เฮ้ยนะกันก่อน
私の出番ね。
จับแม่งเลยโอเค ฮึบ
私の出番ね。
กันก่อน โอ้แพ้เลย น่าจะแพ้นะครับ อือหือไม่น่าแพ้ก็แพ้ เชี่ยเอ้ย
はっきり言ってがっかりだ。
แรงทีสี่ ไม่ใช่คนนะ
そら
มา ไงต้องชนะคนนี้
良太郎、おめえはオラには勝てねえ。戦わなくてもわかる。
あまり舐めた態度取るんじゃねえぞ。俺はやると言ったらやる男だぞ。
ไม่กดข้ามสักที หน้ามันไส้มากนะผมโจโร่บอกหน้ามันไส้มากเลย
おらまだだ。おらおら吹っ飛びな、暗いな。
とはそりゃ
スターフィング。
นี่เลย
どこを見ている。おら暗いな。おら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 。
มัดลัวเอือ
どこを見ている。
ハメハメ。
おらおら暗いな、暗いな。おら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 。当たるとやばい。
手を貸してやろう。
まだだ。おらどこを見ている。おらおらおら吹っ飛びな。
เออเน้นเน้น
おらまだだ。おら暗いな。
กันไม่ทัน แล้วโดนนิดหนึ่ง โอ้
貴様に手を貸すことになるとは。
まだだ。
合わせる。
どこを見ている。
เสร็จละ เสร็จข้าอ๋อเฮ้ย มันใช้ได้ยังไงวะ โดนด้วยครับ นี่ต้องเปลี่ยนตัวแล้ว
貴様に手を貸すことになるとは。
เสร็จละ
完全なるとどめをチェックザワールド。
เอาไปก่อนเลยแล้วกัน
止まれ時よ。
ロードローラーだ。ダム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 。止まった時の中は一人、このディオだけだ。
さあ来なくちゃな。
効かないな。いいぞ。ダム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 。
มูด้าโอเค
お呼びじゃないぞ。
มูด้ากันมันมากครับ
の速度についてこられるかな。
ว่าเก่งปะ
私もスピードには自信がある。
มาความเร็วงั้นเหรอ
任しとけ。
โอ้เปิดมากูโดนอัดก่อนเลยครับชิบเป่ง
どこを見ている。どこを見ている。スタープラッシュ。
นานี้โดนเงี้ย
まだだ。
楽にしてやるぞ。
ほらほら、まだだ。
私にバリアを張らせるとはな。
โดนเรื่องโดนไปชุดเลยวะแม่เอ้ยสู้ไม่ได้เลย
まだだ。打ちのめす。よけてみな。
เออโดนเคาน์เตอร์บ้าเอ้ยเบ่งพลังก่อนละกันไงก็โอเคเสือกโดนอีกโอ้มันก็เล่นในท่าเดียวนะไม่เล่นท่าอื่นเลยตามทันอยู่แล้วอ๋อเฮ้ยไม่ทันเหรอเออโอเค
行くぞ。
ผมกันทันโอเคโอ้
どこを見ている。スタープラッシュ。どこを見ている。よけてみな。
โอ้ไม่โดน
よけてみな。
ฮึบ
貴様に手を
スターフィンガー。吹っ飛びな。暗いな。オラ。
เฮ้ย โดนว่ะ ชิด อ่า <laughs> อย่างโดนเน้นๆเลยครับ ไม่ตายโอเค ดีที่ไม่ตาย เฮ้ย
どこを見ている。
ตามทันอยู่มั้ง ฮึบ
こいつを食らいな。時間を止められるのはあいつだけじゃない。
กระเด็นเลยซะเซลเอ้ย
軽いな。
ฮึบ โอรา
このディオが手を貸してやろう。
เฮ้ย อ้าวโดนจับซะงั้น เออ จับมาจับกลับไปโกง เออ ฮืดเออ เออ เออ เออคือคือโดนไปดิครับไอเวน ชึกชึก ชึกชึก ชึกโอเคเบ่งพลังแล้วสินะ ทำอะไร เล่นท่าเดิมอ่ะโอ้โหโอ้ชิต โอ้ชิตเจ็บมากเลยโอ้ชิตไปตายซะ นั่นแหละโอ้โห เล่นแต่ท่าเดิมๆโอ้ใครก็ชนะได้นะผม เล่นท่าคนเดิมครับผมเจอแรง บี สี่ นะคนเดิมแหละ มันชอบแบบกระโดด มารีบกดข้ามเลยนะ <laughs> มาดิ กดข้ามอย่างเร็วเลยงั้นเหรอมา สตาร์ฟิงเกอร์ โอ้ชิด ไม่เป็นไรปล่อยก่อน ก็เล่นเป็นแค่ท่าเดียวอะ เปลี่ยนตัวจับเลย
完全なるとどめよ。
โอ้ ไอ้ท่าเนี่ยมันชอบใช้ท่านี่แหละ แรงชิบหายครับ โดนโดนในท่านี้อีกแล้ว โอเค มาขอเบ่งพลังก่อน เสร็จ
完全なるとどめをチェックザワールド。
จัดเลย
止まれ時よロードローラーだ。ダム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 。止まった時の中は一人、このディオだけだ。
โคตรแรงอ่ะ
ダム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 
ไม่หนีเองอ่ะไม่หนีเองนะ
哀れなやつ。
ฮึบ
交代。とどめだ。なるかみ。
ตีนะลูกเขามิไปแดกให้มันมีเกตทำให้ตายนะ
よっしゃ。
โอ้หลบไม่ทันแม่งเอ้ยเร็วเกิน
まだまだ。なるかみ。
フィンガー。
よっ。吹っ飛べ。よけてみな。
อิซูซุชินี่สายฟ้าไฟฟ้าช็อต
任しとけ。
เอือโดนเลยทาอีกแล้วเบ่งพลังหรือยังมันเบ่งพลังแล้วเสร็จกูปาบเข้าให้เฮ้ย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 เข้าไปต่อด้วยท่าแบบฟ้าผ่าฮึบ
なるかみ。よけてみな。
ปึ๊บแค่นี้พอแล้วก็วิ่งเฮ้ยเหี้ยโดนเลยโอเคเฮ้ยโดนไหมวะ reset ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตายเหี้ย
まだまだ。
มาเลยโจทาโร่
まだだ。打ちのめす。このまま頭打ち抜かせてもらうぜ。
ฮึบ เสร็จเรียบร้อยชนะละ
どんな
ฮึบโอเคสตาร์แพลตินัมโหลดให้นิ่มนิ่มๆเลย
こいつを食らいな。
พี่เกมแบบพี่เกมโหด
あいつだけじゃ
อือ
俺たちは初めから
พวกฉันไม่คิดให้ไปแกแต่แรกอยู่แล้วครับเสียงอย่างเข้มมาให้แก้มือไอเซนมาเลยท่านไอเซนโหเปิดมามึงก็เฮ้ย
よけてみな。
เปิดมาอย่างโหดเลยนะท่านไอเซน
どこを見ている。スターフィンガースターフィンガー吹っ飛びな。吹っ飛びな。
ฮึบ โอเคนวดไปเท่านี้พอ
まだだ。
どこを見ている。
โอ้ดีนะไม่กัน
弱い。よくてみな。
貴様に手を貸すことになる。
โดนด้วย
爆動の君ごとに詠唱は不要だろう。絶望するがいい。
วิ่งอ้อม
どこを見ている。砕けろ。どこを見ている。オラ
貴様に手を貸すことになるとは。
オラスターフィンガー。
โอ้รู้ว่าได้ฮะไม่ได้อะ
どうかな。来光。
อืมเอาไว้ก่อนเลย
どんな気スタークラッシュだ。
พลาดแล้วต้องใช้ท่านี้
こいつも嫌いな。時間を止められるのはあいつだけじゃない。
เจอหมัดแบบหมัดร้อยหมัดอัดลูกตุ๊ด
耐えられるかどうかな。耐えられるか。
เลยคือ
どこを見ている。
เฮ้ยแม่งเอ้ย
まだだ。ランクまだだ。オララまだだ。オラスター
เออสตาร์แพทินัม
オララララスターフィンガー
สตาร์ฟิงเกอร์
吹っ飛びな。
貴様に手を貸すことになると。
เฮ้ยโดนละ
スタープラッシュ。オラどこを見ている。オラオラ暗いな。暗いな。
このディオが手を貸してやろう。
เฮ้ยโดนด้วยเหรอโอ้ยเช็ดเชลก็เลยเทมสึอย่างหล่อเลยไอเซนหนึ่งเลยเดี๋ยวก็เบิร์ดเกตละก็ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันไม่เป็นไรเฮ้ยมันหนีได้
どこを見ている。どこを見ている。打ちのめスターフィンガー。スターフィンガー。
貴様に手を貸すことになると。
よけてみな。どこを見ている。
ฮึบ
時が止まる。
โอเค
どんな気分。
โดน
スタープラチナ。オラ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 。こいつを食らいな。時間を止められるのはあいつだけじゃない。
ไม่มีเกตพุ่งตามไป
オラスタープラチナ。
เหมือนล็อกคอแจกไม่ได้ไม่โดน
どこを見ている。
โอ้
聞いて。
貴様に手を貸すことになる。
ฮ่าฮ่าจบแล้วมันจบแล้วอีหนูปาบเคนชินปิวเลยครับ
消えな。お呼びじゃ。
敵襲だ。まずは紅茶でも入れようか。見たまえ。
มันเปิดก่อนได้เปรียบอีกแล้ว
どうかな。耐えられるか。
来光。
どこを見ている。まだだ。まだだ。
よかろう。
どうかな。
เสร็จ
見えるか。
ไม่เสร็จฮะ
見えるか。よけてみな。どこを見ている。
โอ้
ダンク。どうだ。弱いな。耐えられるか。したまえ。どうかな。
貴様に手を貸すことになる。
โอเค ขอเบ่งพลังก่อน
痛いか。弱いな。
ไม่เอ้ยพลาดพลาดนิดหน่อยครับ
来候補。来
引き受けた。
ไม่ทันละ
爆動のはちじゅういち。よけてみな。スターフィンガー。オラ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 。
貴様に手を貸すことになる。
どこを見ている。吹っ飛びな。暗いな。オラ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 。当たるとやばいかもな。どこを見ている。
引き受けた。
เฮ้ยมันจะใช้ไหมมันไม่ใช้เฮ้ยเฮ้ย
痛いか。
เชี่ยเกือบ
まだだ。
このディオが手を貸してやろう。
生意気な。ぶちのめす。よオラオラ。見えるか。
来
参る。
อะไร
どうだ。
แม่งเอ้ยเวลาหมดก่อนแม่งเอ้ยไม่งั้นอาจจะพอชนะได้แหละแม่งเอ้ยนะผม
よけてみな。
เฮ้ย
よけてみな。
貴様に手を貸すことになると。無駄だ。隙だらけだ。
จับแม่งเลย
完全なるとどめを。チェックメイトだ。完全なるとどめを。
ไม่ไม่โดนเฮ้ยกระโดดทำไมวะ
弱い。伏したまえ。どうかな。伏したまえ。
来
助太刀いたす。
見えるか。
交代。
弱い。
なるかみ。
แม่งไอ้เบ่งพลังแล้ว
痛いか。弱いな。
何
伏したまえ。どうかな。伏したまえ。弱い。
เออเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยเฮียเสียว
どこを見ている。
あまり
ไม่โดนหรอก
なるかみ。
อ่า
無駄だ。味わわせてもらうぞ。無駄だ。味わわせてもらうぞ。
อืม
いただくとするか。
เออต้องลุกให้หนักๆมันถึงจะตั้งตัวไม่ทัน นี่ เอาขาแบบฟาดไป โอเค เปิดก่อนได้เปรียบอีกแล้วแม่งเอ้ย
どうかな。来光爆動のはちじゅういちランク。
消え去れ。無駄無駄。なんだと。
มูดามูดา
交代。なるかみ。よ、よけてみな。
เฮ้ยไม่โดน
見えるかどうかな。
なるかみ。
弱いな。
なるかみ。
โอ้
悪いことして全部ただの人取りだ。
เอ้าเฮ้ยไม่โดนเฮียเฮียละ
あんたさ、好きだら。
ほらだ。
行くぜ。
わかった。ほら、スタープラチナ。
สตาร์แพลตินัมไปเดี๋ยว
引き受けた。
ฮึบ
どうスタープラチナ
ฮึบล็อกคอแจกไปดิ
オラオラオラ、さばくのは
โอเดโนสแตนเมล่าโอเดโน
避けてみな。
ฮึ
貴様に手を貸すことになる。
จิ้ม ชึกกูฮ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 ูเป็นยังไงล่ะ
俺たちは初め
ด้วยพลังแห่งสแตนอะฮะ
てめえを許す気はない。
ชนะกูไม่ได้หรอกนะผมหัวเราะแบบกวนตีนหน่อยให้ตาไหมอืมไม่เล่นละนะผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้เล่นโจทโร่แบบดูเดือดมากเลยนะผมไว้เจอกันใหม่แล้วกันบ๊ายบาย